สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวพุธที่จะย้ายราศีเข้ามาอยู่ในภพปุตตะร่วมกับพระอาทิตย์และดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคนราศีธนูด้วยนะคะ การที่มีดาวพุธจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะร่วมกับพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดและดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุของดาวพุธ จัดเป็นเกณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมดวงชะตามากเลยนะคะทำให้มีเรื่องดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยนะคะในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ภพปุตตะเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะดังนั้นท่านที่มีไอเดียคิดจะริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่มีไอเดียที่อยากจะลงมือทำก็ขอให้จัดไปได้เลยนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์ที่โคจรมาอยู่ร่วมราศีกันในช่วงวันที่ 7 ถึง 14 พฤษภาคมนี้เป็นดาวจรที่ส่งเสริมมากนะคะในเรื่องของการริเริ่มในเรื่องของการลงมือทำจะส่งผลให้มีความสำเร็จที่ดีในการทำสิ่งต่างๆนะคะ จะเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็มีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะเพราะพระอาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงหมายถึงผู้ใหญ่เจ้านายอยู่แล้วมาได้ตำแหน่งใหญ่อย่างมหาอุดมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยเรียกว่าวาสนาสูงนะคะทำกิจการงานอะไรก็มักจะมีผู้ใหญ่เจ้านายคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมอยู่แล้วและการที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ส่งเสริมในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาการค้าการขายอยู่แล้วมาอยู่ร่วมในภพปุตตะด้วย ส่งผลให้เรื่องของการงานการพูดคุยเจรจาการค้าการขายการต่อรองการนำเสนอต่างๆก็จะสำเร็จด้วยดีนะคะ อยากจะขอให้ใครสนับสนุนอยากจะขอให้ใครส่งเสริมอยากจะขอความร่วมไม้ร่วมมือกับใครก็มักจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมที่ดีมีคนช่วยคิดช่วยทำช่วยผลักช่วยดันนะคะการงานก็จะคล่องตัวแล้วก็จะสำเร็จได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ เรื่องของการสอบการแข่งขันการประมูลงานต่างๆงานที่มีคู่แข่งเรื่องพวกนี้ก็จะสำเร็จด้วยดีด้วยเหมือนกันนะคะเนื่องจากภพปุตตะเองก็เป็นภพของการแข่งขันด้วยการที่มีพระอาทิตย์ดาวพุธกับดาวศุกร์มาอยู่ในภพปุตตะจึงส่งผลดีในเรื่องของการแข่งขันต่างๆในด้านของการงานด้วยนะคะ ทำให้มีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์ที่จะได้ชัยมีเกณฑ์ที่จะชนะในเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะคะ การงานต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ การงานก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นคล่องตัว จากการที่มีผู้ใหญ่เจ้านายคอยสนับสนุนนะคะ ลูกน้องลูกหลานบริวารก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือดี ส่งผลให้เป็นช่วงเวลาที่การงานเนี่ยได้ดังใจทีเดียวนะคะ การงานก็มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี ผลสำเร็จดี เรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ และเนื่องจากภพปุตตะเป็นภพที่มีความหมายถึงเด็กนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ก็จะมีเกณฑ์ดีได้อานิสงส์ดีๆ จากเกณฑ์ของดาวพุธที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพปุตตะร่วมกับพระอาทิตย์และดาวศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าจะถามว่าทำไมธุรกิจสัตว์เลี้ยงถึงดีขึ้น เนื่องจากว่าตอนนี้เทรนด์ของการเลี้ยงสัตว์เป็นลูกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นธุรกิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงจึงได้อานิสงส์ที่ดีจากเกณฑ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวกับความบันเทิง ซึ่งเป็นความบันเทิงในภาคกลางวันนะคะ เพราะว่าภพปุตตะเป็นภพของเด็ก ก็จะเป็นเรื่องของความสนุกสนานในช่วงเวลากลางวัน อาจจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ได้นะคะ งานอีเวนต์ งานออกร้านต่างๆ เทศกาลต่างๆนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการตลาด การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การงานที่เกี่ยวกับความสนุกสนานรื่นเริง มีความบันเทิง ช่วยให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ เรื่องของการท่องเที่ยวก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากเกณฑ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในด้านชีวิตส่วนตัว คนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนรู้ใจ เจอความรักครั้งใหม่นะคะ กับคนที่ดูแล้วเข้าท่าเข้าทาง หน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดีนะคะ ที่สำคัญมักจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ คุณสุภาพสตรีท่านใดจะได้แฟนเด็กก็ช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ ส่วนคนไม่โสด ด้วยอานิสงส์จากการที่พระอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์เขาอยู่ร่วมราศีกันในภพปุตตะ ก็จะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยดูดีทีเดียวนะคะ ถ้าอยากจะให้ดีขึ้นไปอีกก็หมั่นเติมความหวานให้กันสักหน่อย ชวนกันไปท่องเที่ยวทำกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์บ้าง ทำกิจกรรมที่มันสนุกสนานรื่นเริงบ้าง ความรักความสัมพันธ์มันก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เพียงแต่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประในราศีเมษนะคะ ดังนั้นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็จะโดนหักคะแนนไปบ้าง อยากจะได้ความโรแมนติกแบบไหนก็ต้องบอกกันให้ชัดเจนนะคะ คนที่บ้านจะได้จัดให้แบบถูกใจคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์ในบ้านมันก็จะดีจะราบรื่น การงานการเงินมันก็จะพลอยคล่องตัวไปด้วยนะคะ และจากการที่ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงิน ความรักความสุข การที่ดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งประในราศีเมษในภพปุตตะแบบนี้ เรื่องของการเงินการลงทุนก็ต้องระมัดระวังรอบคอบกันไว้สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคำว่าประเนี่ยมันก็หมายถึงความไม่ต่อเนื่อง หมายถึงการเงินของคุณในช่วงนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องต่อยอดต้องลงทุนในเรื่องของการงานการเงินกันต่อ เรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ยังต้อง save ตัวเองกันต่อไปนะคะ เรื่องของการงานการเงินก็ขอให้เน้นความรอบคอบ เน้นความมั่นคง เน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะคะ การงานการเงินอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไป เกินกว่าที่คุณจะรับได้ หรือดูแล้วมีเกณฑ์ที่จะไม่คุ้มทุนในเวลาที่คุณรับไหว ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะคะ เรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ เน้นเร็วเข้าว่าไว้ก่อนนะคะ เน้นผลประโยชน์ เน้นผลตอบแทนที่มันจับต้องได้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ การงานการเงินจะได้ราบรื่นมั่นคงกว่าด้วยนะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ